สวัสดีครับ ผมนายโอภาสพาพันธ์ นายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ครูและบุคลากรทางการศึกษาชัยนาท พร้อมด้วยท่านที่ปรึกษาสมาคม ท่านผู้จัดการอนบบัวพงศ์และท่านผู้ตรวจสอบกิจการสมาคม ท่านผอ.อมรเทพเครืออนันต์ วันนี้ขออนุญาตเรียนประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของสมาคม เรียกตัวย่อว่าสช.สค.เนื่องจากว่ามติที่ประชุมคณะกรรมการฌาปนกิจสงเคราะห์ครูและบุคลากรทางการศึกษาชัยนาท หรือตัวย่อที่เราเรียกกันทั่วไปว่าสช.สค.เป็นการประชุมครั้งที่ 7/2566 เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้มีมติพิจารณาเปิดรับสมัคร สมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่มีอายุไม่เกิน 70 ปี เนื่องจากโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2566 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 รวมระยะเวลาเป็น 5 เดือนด้วยกัน ในวันและเวลาทำการที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาท โดยมีหลักเกณฑ์การรับสมัครดังต่อไปนี้ 1. เป็นผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป แต่ไม่เกิน 70 ปี สรุปว่าเกิดในปีพุทธศักราช 2496 ถึง 2505 เป็นสมาชิกสามัญหรือสมทบของสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทจำกัด หลักฐานประกอบการสมัครประกอบด้วยใบสมัครสมาชิก สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้สมัคร สำเนาทะเบียนบ้านของผู้สมัคร ใบรับรองแพทย์แผนปัจจุบันชั้นหนึ่งจากสถานพยาบาลของรัฐตามกฎหมายว่าด้วยสถานพยาบาล สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับเงินสงเคราะห์ สำเนาบัตรทะเบียนบ้านของผู้รับเงินสงเคราะห์ และทะเบียนสมรสถ้ามีนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายของการสมัครสมาชิกก็ประกอบไปด้วยเงินสงเคราะห์ล่วงหน้า 2,000 บาท ค่าบำรุงรายปีปีละ 50 บาท และค่าสมัครสมาชิกจำนวน 100 บาท สมัครด้วยตนเองที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทจำกัด ระยะเวลาก็คือตั้งแต่วันที่ 1 สิงหา 2566 ถึง 31 ธันวาคม 2566 ในเวลาทำการที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทจำกัด ก็ขอเรียนไปยังเพื่อนสมาชิกทุกท่านได้ทราบว่าขณะนี้ทางสมาคมของเราได้เปิดโอกาสให้สมาชิกที่มีอายุเกิน 60 ปี แต่ไม่เกิน 70 ได้มีโอกาสได้สมัครเป็นสมาชิก สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ครูและบุคลากรทางการศึกษาชัยนาทของเราอีกครั้งหนึ่งนับว่าเป็นโอกาสดีที่หลายท่านพลาดโอกาสในการสมัครเป็นสมาชิก หลายท่านสอบถามมาสม่ำเสมอว่า เมื่อไหร่จะมีการเปิดกรณีพิเศษ ขณะนี้เราได้ทำการเปิดกรณีพิเศษตามมติของคณะกรรมการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็อยากจะเรียนให้ทราบรายละเอียดว่าคำว่าเงินสงเคราะห์ล่วงหน้า 2,000 บาทนั้น เป็นการคำนวณล่วงหน้าว่าภายใน 1 ปี คาดการณ์ว่าเพื่อนสมาชิกเราอาจจะเสียชีวิตประมาณ 20 ราย เพราะนั้นเลยขอเก็บเงินสงเคราะห์ล่วงหน้า 2,000 บาท แต่ถ้าหากปีใดถ้าไม่มีเพื่อนสมาชิกเราเสียชีวิตเลย เราก็ไม่ต้องเสียเงินสงเคราะห์ล่วงหน้ารายปีอีก หรือมีเสียชีวิตเพียงราย2ราย ถ้าเสียชีวิต2รายเนี่ยก็เราจะเสียเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าเพิ่มเติมไปอีก 200 บาทในปีต่อไป ส่วนเงินบำรุง สมาคมนั้นเราจะเก็บเป็นรายปี ปีละ 50 บาททุกปี ก็ขอเรียนให้สมาชิกได้ทราบ ก็อยากจะเรียนว่าการช่วยเหลือสงเคราะห์ซึ่งกันและกันของพวกเรานั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในฐานะที่เราเป็นข้าราชการครู มีเพื่อนเป็นครูเกื้อหนุนจุนเจือซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่ดี ก็อยากจะเรียนให้สมาชิกของเราได้มีโอกาสได้มาเป็นสมาชิก และเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะรับสมาชิกไม่เกิน 2,500 คน ก็ขอเรียนประชาสัมพันธ์ไปยังทุกท่าน และก็บอกต่อกันไป ก็ขอบคุณวันนี้ต้องขอขอบคุณทางท่านที่ปรึกษาขอบคุณทางท่านผู้ตรวจสอบกิจการที่ได้มาร่วมประชาสัมพันธ์ในวันนี้ด้วย ก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบพระคุณครับ